สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำตัวระบบห้องพักนะครับ มีการใช้งานนะฮะแบบนี้นะครับหนึ่งนะครับแอดมินก็เข้าระบบมาครับ ก็จะมีห้องพักนะครับ โชว์ห้องพักว่าห้องพักว่างหรือไม่ว่างนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มห้องพักนะครับ แจ้งอ่าค่าน้ำค่าไฟนะครับ ไปที่แต่ละห้องนะครับ การตั้งค่านะครับ ก็ตั้งค่า Line นะครับ เป็นการตั้งค่าส่งรายการค้างชำระนะครับ ต่อไปก็เป็นหน่วยค่าน้ำค่าไฟครับ ก็ค่าน้ำหน่วยละสิบค่าไฟหน่วยละห้าครับประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นรายงานนะครับ ทั่วๆไป ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดห้องพักครับ ก็มีห้องพัดลมกับห้องแอร์นะครับสองประเภท คราวนี้แต่ละห้องเนี่ยอย่างเช่นห้องนี้ไม่ว่างนะครับ เราก็เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ อ๋อรายละเอียดห้องนี้นะครับ มันไม่ว่างไปแล้วนะ ก็สามารถลบผู้ใช้ได้ต่อเวลาผู้ใช้งานได้นะครับ ถ้าเขา ต่อเวลาหรือว่าขอเช่าอยู่ต่อนะครับ ต่อมาเรามาเพิ่มห้องพักดีกว่านะครับ เช่นห้องหนึ่งศูนย์สองนะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ รายเดือนเดือนละ หกพันห้าร้อย เงินประกันประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ จ่ายล่วงหน้ารวมแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน แล้วกัน ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ค่าอินเทอร์เน็ต มีค่าบริการอื่นห้าร้อย ค่าอินเทอร์เน็ตหน่วยสิบร้อยพันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปขยายช่องเอานะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ตัวทดสอบนะครับ ให้ดูนะครับ แต่ของจริงเดี๋ยวขยายช่องเอาครับ ตรงนี้มีช่องว่างเหลือ ต่อมาก็มีแอร์จอดรถนะสมมติประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือห้องหนึ่งศูนย์สองนะครับ ห้องแอร์เลี้ยงแมวได้กด ต่อมาเราก็มากรอกรูปภาพนะครับ รูปแรกนะครับไม่สามารถเว้นวรรคได้นะครับ วิธีใส่รูปนะครับ เราจะใช้วิธีใส่รูปผ่านอัปโหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์รูปภาพนะครับโอเคสมมติว่าเราใส่ลิงก์รูปภาพลงไปครับอ่ะเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็อ๋อตรงนี้ไม่ได้ป้อนตัวเลขนะครับ ป้อนก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัว demo เฉยๆนะครับนี่ไม่ใช่ตัวจริงนะครับอ่าเสร็จแล้วกดปุ่มโอเค ผมกรอกไปเรียบร้อยนะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ก็ได้ห้องหนึ่งศูนย์สองแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาที่ห้องพักครับ ก็จะมีห้องศูนย์สองครับ ว่างนะครับ ว่างอยู่นะครับ ว่างอยู่ โอเคนะครับ ต่อมาแล้วเนี่ย เราก็สมมติว่ามีคนมาเช่าห้องเนี่ย เช่าห้องหนึ่งศูนย์สอง เราก็ไปที่ดูรายละเอียด เราก็ใส่ชื่อนามสกุลลงไปครับ เช่น นายหนึ่งศูนย์สอง username อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโทเค็นนะครับสำหรับแจ้งค่าน้ำค่าไฟประมาณนั้น กดเพิ่มผู้ใช้งาน โอเคครับ ต่อมาเราส่วนห้องนี้พักครบหนึ่งเดือนและหนึ่งศูนย์สองครับ น้ำที่ใช้ไปหนึ่งร้อยหน่วย ไฟใช้ไปหนึ่งร้อยหน่วยครับ กด submit ครับ ถ้าเราใส่ LINE Token ไปเขาก็จะได้และได้รับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ครับ โอเค คราวนี้เราออกจากระบบครับ ไปที่ห้องหนึ่งศูนย์สองครับ ตัวลูกบ้านเองเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูล็อกอินเข้ามาดูได้ครับ โอเค นี่ครับมาแล้วเลขบิลนะครับ ค่าน้ำหน่วยละสิบบาท ถูกนะ ค่าไฟหน่วยละห้าบาท เราใส่ไปอย่างหนึ่งละหนึ่งร้อยหน่วยนะครับ ก็ขึ้นมา นี่ก็รอชำระนะครับ สถานะก็คือรอชำระนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆ demo ครับสำหรับระบบหอพักนะครับ ห้องเช่า บ้านเช่า หอพักใครสนใจก็แอดไลน์มาพูดคุยกันได้ครับ